การดาวน์โหลดตำราเรียนแล้วก็รายงานนะคะ ให้นักศิษย์เลือก e-class นะคะ วิชาที่ต้องการดาวน์โหลดนะคะ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะเจอไฟล์ตำราเรียนนะคะ มีทั้งหมด สิบห้า หน่วยการเรียนนะคะ นิสิตต้องการดาวน์โหลดหน่วยการเรียนไหนก็คลิกนะคะทีหนึ่ง ระบบก็จะดาวน์โหลดให้อัตโนมัตินะคะ นิสิตจะเซฟไว้อ่านในเครื่องหรือว่าจะปริ้นมาอ่านก็ได้นะคะ ประกอบกับวิดีโอนะคะ ต่อไปก็จะเป็นคำสั่งรายงานนะคะ ก็ดาวน์โหลดมาทำเช่นกันนะคะ เราจะเซฟเก็บไว้ในเครื่องหรือว่าจะปริ้นออกมาก็ได้นะคะ รายงานตรงนี้สำคัญนะคะ เพราะว่าเป็นคะแนนเก็บของเรานะคะสำคัญที่สุดนะคะ